โอ้โหดูข้างหลังนั่นสิเพื่อนวาดรูปกันเก่งชะมัดเลยอะ
แต่พี่เอกมั่นใจเลยว่าพี่เอกจะต้องชนะแน่นอน
พี่ฝนก็ต้องชนะเหมือนกันงั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าเราไปแข่งวาดรูปเร็วกันเถอะ
ไปแข่งกันเลยนะเดี๋ยวฉันจะรอดูเป็นกำลังใจ
เดี๋ยวก่อนนะปุ๊กปิ๊กนายจะมาแข่งด้วยงั้นเหรอ
ไม่เอาอ่ะเดี๋ยวค่อยแข่งวันหยุดแล้วกัน
โอ้วันนี้หัวข้อที่เริ่มต้นก็คือหนอนงั้นเหรอ
หนอนแล้วจะวาดยังไงล่ะเนี่ย
โอ้พี่ฝนรู้แล้ว
<laughs>
หนอนนี่ไง
หนอนอะไรของพี่ฝน
นี่ไงหนอนที่ตลกตลกอ่ะเดี๋ยวให้เพื่อนทายแล้วก็คอมเมนต์มาบอกกันดีกว่าว่าคือหนอนอะไร
หนอนอะไรของพี่ฝนหนอนตลกมีที่ไหน
นี่ไงที่เขาแบบตลกตลกอ่ะ
อ๋อ
สีแดงแดงสีแดงแดง
อ๋อ
อะไรอะไรอ๋ออ๋ออะไร
อ๋อไม่บอกเดี๋ยวพี่เอกก็จะวาดของพี่เอกมั่ง
เดี๋ยวก่อนนี่วาดอะไรหรอ
ฮะ
อันนี้คือถั่วหรือเปล่า
ถั่วที่ไหนหนอนดูดิมีหัวดิมีหนวดด้วยเห็นเปล่า
เหมือนถั่วมากเลยละขอบอก
เหมือนตรงไหนนี่เดี๋ยวใส่เข้าไปปุ๊บก็เป็นหนอนแล้ว
นี่วาดอะไรอยู่เนี่ย
อันนี้คือลูกกระตา
ลูกกระตางั้นเหรอ
ใช่แล้ว
งั้นเอาอย่างนี้พี่เอกวาดลูกกระตาไปก่อนเดี๋ยวพี่ฝนจะวาดลูกกระตามั่ง
ฮะหมายความว่าไง
<laughs> เอาคุณหนอนก็ต้องมีลูกกระตาเหมือนกันแต่ตอนนี้พี่ฝนวาดลวดลายเรียบร้อยแล้ว
อันนี้มันไส้กรอกหรือเปล่าเนี่ย
ไส้กรอกที่ไหนล่ะปะโท
เหมือนไส้กรอกหล่นพื้นเลย
อันนี้คือคุณหนอนต่างหาก
หนอนอะไรของพี่ฝน
เดี๋ยวให้เพื่อนเขาคอมเมนต์มาบอกไงว่าหนอนอะไร
หนอนอะไร
หน้าตาน่ารักตะมุตะมิแล้วก็กวนๆนิดหน่อย
นี่ของพี่เอกหนอนผีเสื้อ
หนอนผีเสื้องั้นเหรอ
นั่นอะไรอ่ะ
หนอนไงปะโท
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนขอถอยออกไปดูไกลๆก่อนนะ
เห็นไหมบอกแล้วว่าคุณหนอนน่ะน่ารัก
อ๋อพี่เอกรู้แล้ว
จอยก็รู้เหมือนกันครับแต่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเพื่อนเขาจะรู้หรือเปล่านะครับ
อันเนี้ยใช่เลยจะบอกให้
ใช่เลยใช่เลยอย่างเหมือนเลยเห็นมา
โอ้โหพี่ฝน
มีผมด้วย
ผมเขามี3เส้นจริงเหรอ
<laughs> ต้องกลับไปดูนะพี่ฝนจำได้ว่าน่าจะมี3เส้นนะขอบอก
เออแต่ว่าเจ้าตัวเนี้ยหน้าตาคล้ายๆพี่ฝนเลยนะ
ฮะหน้าตาคล้ายๆพี่ฝนงั้นเหรอ
เออแถมเหมือนกันด้วย
<laughs> เห็นมามีปากน่ารักตะมุตะมิเอาอย่างนี้ดีกว่าใกล้จะหมดเวลาแล้วทุกคน
ฮะแล้วไงต่อ
พี่ฝนส่งเลยก็แล้วกัน
พี่ฝนส่งเลยเหรอ
ใช่แล้วพี่ฝนเก่งมากเลยแล้วตอนนี้เพื่อนเขากำลังเข้าแข่งขันกันอยู่
เขาให้โหวตแล้วเดี๋ยวก่อนนี่ตัวอะไรเนี่ย
นอนไง
พี่เอกว่าไม่ใช่แล้วเหมือนงูเลย
งูที่ไหนเนี่ยนอน
เฮ้ย
โอ้เดี๋ยวก่อนนอนบ้านเขากินคุกกี้ใช่หรือเปล่า
นั่นหนอนใช่ไหม
ใช่แล้วพี่ฝนคิดว่าน่าจะเป็นหนอนที่กำลังจะกระดึบไปกินคุกกี้
เอาพี่เอกนึกว่าหลอดดูดชานมไข่มุกอะ
เอาเดี๋ยวก่อนนะ
ฮะ
เดี๋ยวอย่าบอกนะว่านี่คือหนอนคู่ปรับกันใช่หรือเปล่า
ถูกต้องเลยนะครับ
โอ้โห หนอนสีเหลืองกับหนอนสีแดงเนี่ยอย่างสวยแล้วนี่ของพี่ฝนเอง
ใช่แล้วพี่เอกรู้แล้วเอาละเพื่อนๆน่าจะรู้แล้วนะว่านี่เป็นหนอนที่มาจากเรื่องอะไรอะนะ
เดี๋ยวไปดูของเพื่อนกันบ้างดีกว่า วาดสวยกันขนาดไหนนะทุกคน
เหรอ
เฮ้ออันนี้เขาวาดแมวมาเหรอ
นี่คือแมวที่กำลังคีบหนอนอยู่
เขาจับหนอนอยู่
เออเขาจับหนอนอยู่แล้วเราจะให้คะแนนเขายังไงอะ
งั้นพี่ฝนให้3 ดาวก็แล้วกัน
แต่เขาให้วาดหนอนถึงเขาจะวาดสวยก็ตามนะ
โอ้อันนี้คือหนอนใช่ไหม
ถูกต้องอันเนี้ยหนอนแน่นอนไม่มีอย่างอื่นเจือปน
อ๋อ worm หนอนนั่นเองทุกคน
น่าเขาเขียนไว้ข้างบนด้วยว่าหนอน
โอ้วาดสวยมากเดี๋ยวก่อนนะทำไมเพื่อนฝรั่งเขาชอบวาดหนอนกับคุกกี้ล่ะทุกคน
ประเทศเขาหนอนน่าจะกินคุกกี้
น่าจะกินคุกกี้จริงๆด้วยเพราะว่าวาดมา2 คนเลยอ่ะทุกคน
หรอหรือว่าที่บ้านเขากินคุกกี้จริงๆนะหนอนที่นู่นนะ
เดี๋ยวก่อนดูซิว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะ
หนอนคุกกี้เนี่ยนะ
หนอนคุกกี้แล้วก็หนอนกินคุกกี้หมดเลย
ตกลงหนอนที่กินคุกกี้ได้เฉยเลย
หนอนที่กินคุกกี้ได้เป็นฝ่ายชนะกันหมดเหรอ
แบบว่างงมากเลยอะเนี่ย
โอ้แต่จะว่าไปเพื่อนเขาก็วาดเก่งเหมือนกันนะ
เออแต่ว่าของเราก็หนอนเหมือนกันนี่นะหรือเขาไม่ชอบหนอนแบบนี้
น่าจะเป็นไปได้ เสียใจ
นี่เพิ่งนึกออกครับว่าจะเสียใจ
เดี๋ยวก่อนต่อไปเขาจะต้องให้เราวาดนี่เลยรูปเบบี
เด็กน้อยเนี่ยนะ
ใช่แล้วว่าเด็กน้อยนะคิดอะไรไม่ออกวาดตัวเองก็แล้วกัน
ฮะปัญหาคือพี่เอกไม่รู้จะวาดเด็กน้อยแบบไหน
วาดตัวเองไงเดี๋ยวพี่ฝนวาดตัวเองเป็นเบบี
วาดตัวเองเป็นเบบีเหรอ
ถูกต้องเลยเป็นเบบีเป็นเด็กทารกไง
ไม่เห็นวาดอะไรสักทีพี่ฝนนะ
นี่ไงวาดแล้ววาดหน้าอยู่เห็นหรือเปล่า
เห็นแล้วว่าเป็นหน้าอะไรอ่ะ
นี่ไงก็หน้าแบบนี้ไงต่อไปเราก็จะวาดไอ้นี่เขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าที่ห่อ
ที่ห่อ
<laughs> ใช่ไหมอ่ะฮะ
อะไรของพี่ฝนที่ห่อ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะผ้าห่อใช่ป่ะ
อ๋อผ้าห่อตัวเหรอ
แบบนั้นแหละผ้าห่อตัว
อ๋อตอนเด็กๆแม่พี่เอกใช้ผ้าเหมือนผ้าขนหนูผ้าเช็ดตัวนะ
อะไรแบบนั้นละทุกคนแล้วนี่พี่เอกกำลังทำอะไรอยู่เหรอ
นี่พี่เอกกำลังวาดเด็กถึงจะหน้าเหมือนกบก็ตาม
เดี๋ยวกำลังจะบอกอยู่เลยว่านี่กบหรือเปล่า
กบที่ไหนนี่เด็กเห็นบ่าวมีฟันสองแง่ด้วย
ฟันสองซี่นี่พี่ฝนหรือเปล่านี่
เออไม่รู้เหมือนกันพี่เอกวาดตัวพี่เอกเองไงอะ
ตัวพี่เอกเองตอนเป็นเบบีงั้นเหรอ
เกิดมามีผม3 เซน
น่ารักดีเดี๋ยวไหนอันนั้นคือมือเหรอ
อันนี้คือแขนไงไม่รู้วาดยังไงแขนเด็กเนี่ยวาดยากเอางี้
โอ้น่ารักดีเอาเดี๋ยวไปดูของพี่ฝนบ้างดีกว่าเนี่ยเดี๋ยวพี่ฝนกำลังไอ้นี่อยู่เขาเรียกว่าอะไรนะระบายสี
โอ้นี่ลงสีด้วยแล้วพี่เอกจะลงสีทันไหมเนี่ย
นี่พี่ฝนผมแดงผมแดง
ผมแดงตั้งแต่ตอนนั้นเลยเหรอ
ใช่แล้วผมแดงเลยผมแดงแบบนี้เลยทุกคน
ขนาดนั้นเลย
เดี๋ยวเพื่อนจำไม่ได้ผมก็ต้องเป็นผมแกะหรือเปล่า
ต้องแกะด้วยเหรอ
ใช่แล้วผมแกะสองข้างแหละ
แล้วผมแพะเข้าไปได้ใช่ไหม
ผมแกะเขาเรียกกันว่าผมแกะ
ผมแกะ ทำไมถึงเรียกผมแกะพี่ฝน
พี่ฝนก็ไม่รู้แต่ว่าตอนนี้พี่ฝนวาดสองแกะ
เออใครรู้บอกให้ทีนะทำไมถึงเรียกผมแกะอ๋อสุดท้ายแล้วตอนที่เอาออกตอนไปสระผมต้องแกะใช่ไหม
ก็น่าจะใช่แล้วมั้งเขาก็เลยเรียกว่าผมแกะ
เอออย่างนี้เลยเหรอ เดี๋ยวนั่นอะไร
โบ
โบเหรอ
ใช่แล้วเวลาใกล้หมดแล้ววาดไม่ถูกแล้วทำไงดี
เออวาดวาดไปเหอะตายังไม่มีเลย
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเดี๋ยววาดตาก่อน
มีตายัง
ตาก็ต้องอันนี้สีอะไรนะสีดำใช่ป่ะ
เด็กๆก็ตาดำเยอะหน่อย
เดี๋ยวตาไม่เท่ากัน
แล้วทำไมต้องขีดขีดด้วยอ่ะ
<laughs> มันได้แค่นี้ไงมันจะต้องแบบตาตะมุตะมิเดี๋ยวขอวาดข้างในลูกตาสีขาวๆนิดนึงเดี๋ยวเสร็จแล้ว
เขาวาดยังไงลูกตาสีขาว
เอาหน้าใจเย็นใจเย็นก่อน
หมายถึงเอาไปจิ้มอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่แล้วใช่แล้วเรียบร้อยเรียบร้อย
ฮะเสร็จแล้วเหรอ
สำเร็จแล้วเดี๋ยวส่งเลยส่ง
เหลือ9 วิเหรอ
<laughs> ส่งแล้วส่งแล้ว
โถเอ้ยพี่เอกเสร็จต้องนานละ
ฮะเรียบร้อยแล้วเหรอ
เสร็จเลย
โอ้นี่ไงเข้าแข่งขันแล้ว
นี่ดูไงเป็นเด็กเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะ
เฮ้ยเขาก็วาดสวยนะเนี่ย
อ๋อต้องถอยไกลๆข้างบนนั่นผมใช่ไหม
ใช่แล้วเขาอาจจะวาดแบบเต็มแผ่นกระดานอะเต็มแผ่นอะไรนะแผ่นกระดาษ
ปุ๊กปิ๊กนั่นนายทำอะไรอยู่อ่ะ
ใช่นั่นปุ๊กปิ๊กมาแข่งเหรอ
มันใช่ชั้นที่ไหนล่ะ
แต่ว่าวาดรูปเป็นแมวแล้วก็อุ้มเบบีอยู่น่ารักเหมือนกัน
โอ้แมวอุ้มเด็กเนี่ยนะ
เดี๋ยวอันนี้พี่เอกแน่นอนเดี๋ยวให้5 ดาว ให้เป็นกำลังใจทุกคน
เท่ใช่ป่ะ
เท่มากวาดสวยวาดสวย
อันนี้ใครอ่ะ
โอ้อันนี้เขาก็วาดสวยเหมือนกับที่พี่ฝนวาดเลยมีผ้า
อ๋อนี่
ห่อ
เขาวาดเหมือนพินโบลิ่งเลยเป็นเลข8อ่ะ
เขาวาดน่ารักดีพี่ฝนชอบมาก
อ๋อเด็กก็จะต้องห่อแบบนี้ใช่ไหม
ถูกต้องต่อไป
หา
อันนี้ปุ๊กปิ๊กเหรอ
พี่เอกว่าเขาวาดเก่งมากเลยนะแต่ว่าเด็กอ่ะอันนี้มันไม่ใช่เด็กไม่ใช่หรอ
อันนี้เป็นแมววาดผิดไปนิดนึงทุกคน
แสดงว่าเขายังไงเขาก็จะต้องวาดแมวอย่างเดียวอ่ะ
อันนี้นี่เขาเขียนคำว่าคิ้วน่ารัก
แต่พี่เอกอ่านเป็นคัดนะ
<laughs> ไม่เป็นไรให้กำลังใจก่อนแสดงว่ายังระบายสีไม่เรียบร้อย
อ๋อเขาคงเขียนแล้วกลัวหลุดออกไปอะนะ
นี่อันนี้สวย
ไม่ต้องบอกก็รู้ยี่ห้อเลย
<laughs> อันนี้สวยมากเลยอันนี้พี่ฝนเอง
ชัดเจนมาก
อ๋อหมดเวลาแล้ว
หมดแล้วใช่เปล่า
ใช่แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะเดี๋ยวกระโดดดีใจไว้ก่อน
หา
<laughs> โอ้ไม่มีเราแหละ
เดี๋ยวก่อนนะโหพี่เอกก็วาดสวยทำไมไม่มีใครให้คะแนนเลยดูดิ
โอ้โหพี่ฝนได้11คะแนนพี่เอกได้เท่าไหร่
นี่เราได้กันคนละ11คะแนนแบบงงๆเลยนะ
โอ้โหเราวาดสวยเหมือนกันทำไม เราไม่ได้คะแนนอีกแล้ว
เออพี่เอกว่าพี่เอกให้คะแนนเพื่อนแต่เพื่อนไม่ยอมให้คะแนนเรานะเนี่ย
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรทุกคนเดี๋ยวเราไปแข่งกันอีกรอบดีกว่านี่เห็นไหมผู้ชนะเขาไปกระโดดดีใจแล้ว
เขาดีใจพี่เอกวาดออกมาอย่างเท่ทำไมกลายเป็นแบบนี้
ไม่เป็นไรหัวข้อต่อไปคือ
คืออะไรเนี่ย
มีสีสัน
แล้วจะ <laughs> วาดยังไงมีสีสัน
พี่ฝนมีสีสันพี่ฝนวาดลุงหลายรอบแล้วเดี๋ยวคราวนี้วาดอย่างอื่นบ้างดีกว่า
พี่เอกจะวาดดอกไม้
วาดดอกไม้เหรอ
ใช่นึกไม่ออกวาดดอกไม้สีขาวไป
เอาอันนี้ทายกันหน่อยดีกว่าว่าอันนี้คืออะไร
นะล่มเหรอ
ร่มที่ไหนดูให้ดี
อะไรอะเม็ดก๋วยจี้เหรอ
แม่ก๋วยจี้ที่ไหนดูให้ดีก่อน
เพื่อนๆหลายคนอาจจะไม่รู้จักเม็ดก๋วยจี้มันคือเม็ดแตงโมนะทุกคน
เดี๋ยวไหนแวบไปดูที่พี่เอกวาดหน่อย
นี่ดอกไม้
ดอกไม้เหรอ
ถูก
โอ้ว่าสวยเหมือนกันนะเนี่ย
แต่พี่เอกไม่เอาสีสันแล้วพี่เอกเบื่อ
เบื่อแล้วเหรอ
นั่นแหละเขาให้ทำอะไรพี่เอกจะทำอีกอย่างแล้ว
โอ้อันนี้ก็สวยนะเนี่ยว่าดอกไม้ออกมาสวยเหมือนกัน
วาดแล้วไม่ได้คะแนนเลย
ไม่ต้องเสียใจไม่ต้องเสียใจเดี๋ยววาดต่อวาดต่อนี่พี่เอกก็วาดสวยนะมีใบไม้พี่ฝนก็กำลังวาดอยู่เหมือนกัน
แล้วพี่เอกนึกถึงหนังเรื่องนึงเลยอ่ะ
อะไรเหรอ
อิดไงอิดที่เป็นตัวตลกอ่ะ
เดี๋ยวก่อนพี่ฝนกำลังวาดอะไรรู้หรือเปล่า
อันเนี้ยเหรอ
ใช่แล้ว
อันเนี้ยไม่ใช่ลูกโป่งหรอก
แล้วอะไรอ่ะ
ลูกโป่ง
ลูกโป่ง <laughs> วาดลูกโป่ง
ก็ลูกโป่งหลายลูกไงลูกโป่งงองูเยอะๆลูกโป่ง
ไหนแวบกลับไปดูพี่เอกก่อนดีกว่า
นี่ไงแล้วมาระบายสีข้างหลังเอา
โอ้ ทำอะไรน่ะ
ระบายสี
ระบายสีอะไรเหรอ
สีผนัง
สีผนังอะไรอ่ะ
ผนังที่เราวาดรูปไง
โอ้จะระบายแบบให้เต็มเต็มเลยงั้นเหรอ
ไม่รู้จะเสร็จทันป่ะเหลือ28วิเนี่ย
เฮ้ยสวยสวยเหมือนกันโอ้ใช้ได้ใช้ได้เดี๋ยวพี่ฝนไปวาดของพี่ฝนก่อน
เอาเลยเอาเลย
เดี๋ยวพวกปิ๊กฉันจะวาดนาย
ฮะวาดฉันเหรอ
ฉันจะวาดนายใช่ใช่
นั่นใช่ฉันที่ไหน
ใช่ใช่อันนี้แหละนาย
ไม่ใช่แล้วมั้ง
<laughs> อันนี้แหละนายหมดเวลาพอดีฉันวาดได้เท่านี้
เฮ้ยแล้วหางฉันน่ะ
<laughs> ฉันวาดไม่ทัน
โถ่ไอ้
โอ้โหเพื่อนวาดกันสวยชะมัดเลยนะเนี่ย
ทำไมเขานึกถึงรุ้งกันมาก่อนเลยอ่ะ
ใช่แล้วเพื่อนเขาวาดกันเก่งนะโว้ โห อันนี้เจ้าหญิงเหรอ
เจ้าหญิงที่อยู่ในเรื่องนั้นบอกมาริโออ่ะ
โอ้อันนี้น่ารัก
ใช่แน่เลย
โอ้น่ารักจัง
ทำไมชุดเหมือนดอลล่าร์เลย
โอ้เดี๋ยวต่อไปโอ้อันนี้พี่ฝนรู้
ฮะ
ของพี่เอกใช่เปล่า
ใช่ระบายไม่ทัน
โอ้สวยนะเนี่ย สวยมากวันนี้เพื่อนแบบวาดแบบมีสีสันได้ออกมาสีสวยกันทุกคนเลย
ให้10 ดาวดิ10 ดาว
10 ดาวไม่มี
นี่ปุกปิกใช่ไหมเนี่ย
ใช่แล้วปุ๊กปิ๊กลืมวาดหาง
นี่แล้วหางฉันไม่มีไม่ใช่ฉันแล้วกันนะ
ฉันวาดไม่ทันปุ๊กปิ๊กนี่ละนาย
เออ
เพื่อนให้คะแนนเท่าไหร่ไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกันดิพี่ฝน
โอ้ อันนี้ก็สวย
อันนั้นมันมือฉันนี่นะ
ใช่แล้ว โอ้วันนี้มีแต่คนวาดรูปแมวกันทั้งนั้นเลยนะเนี่ย
ก็เห็นฉันห้อยมาในกระเป๋าพี่เองไงฉันเท่ไง
เออใช่แต่จะว่าไปนะเพื่อนคนนี้เขาวาดสวย โอ้อันนี้ก็สวยเนี่ยในตาเขามีสีสันนะทุกคน
โอ้โหตาเขาเป็นสีโทนร้อนอันนึงสีโทนเย็นอันนึงด้วย
โอ้เขาเก่งกันมากเลยนี่เราจะชนะกันบ้างหรือเปล่า
พี่เอกก็ไม่รู้อะดี
เอาล่ะตอนนี้มาดูกันดีกว่าว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะ
เฮ้ย
เดี๋ยวอ๋อ โอ้ดีใจจังเลยอ่ะ
ทำไมลูกโป่งได้เยอะกว่ามือแมวเนี่ย
พี่ฝนได้ที่สองอ่ะทุกคน
โอ้แล้วเพจก็ได้ที่4อีกแล้ว
ไม่เป็นไรทุกคนงั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้ของพวกเราแล้วล่ะก็
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
วันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนรักทุกคนนะจ๊ะบุยบุย
บุยบุย